พี่ ฉันใช้เวลามากนะในการคิดให้แกจำได้ แต่แกต้องจำเป็นภาษาไทยได้สิจำว่าไงคะ if ทำไมคะถามสิ if อัดเอี่ยว จน less ไหล อับอาย and full ค่ะ มีอะไรบ้างคะสามสี่ if อัดเอี่ยว จน less ไหล อับอาย and full ค่ะ หมดเนี่ยเป็น adjective suffix ค่ะนะคะ adjective suffix ค่ะนะคะ if นะคะก็พี่ขอไม่แปลนะคะแต่ขอเขียนคำให้เช่นแบบว่าคำว่า corrosive อย่างเงี้ย if เนี่ยเห็นป่ะ us นะ us นี่น่าจะเคยเจอกันอยู่แล้วว่า us เช่นอะไรเนี่ยperilous perilous แปลเหมือนคำว่า dangerous นะคะเอี่ยวเยอะแยะ commercial commercial อย่างเงี้ย get ยัง get ยัง if อัดเอี่ยวจน less less นี่เจอเยอะมาก แกไม่ต้องถามฉันเลยเด็ก less เจอเยอะไหมลูก less เช่นอะไร less บ้างอะ careless อย่างงี้ถูกว่า หรือว่าอะไรอ่ะ แบบว่า worthless อย่างเงี้ยไร้ค่าอย่างเงี้ยนะคะ like like ได้ไหม like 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 เช่น childlike นะคะ childlike นะคะอุ้ยดูเด็กเหมือนเด็กเลยอะไรเงี้ยนะคะ ile ile นะคะ ile เช่น versatile versatile นะคะ ant นะคะ ant นะคะอะไรดีอะ convert อ่ะ ant หรือ n ก็ได้นะคะ ant หรือ n ก็ได้นะ ent ก็ได้นะ ant n ได้หมดนะคะเช่น convergent convergent อย่างนี้เป็นต้น full โอ้ย full เยอะมากอะไร full ดี beautiful อะไรอีกแล้วฮะharmful harmful อย่างนี้เป็นต้นโอเคป่ะนะคะ less นะคะลบลบลบโอเค นี่เออ less like I n n นะคะ full นะคะ โดยที่จำประโยคหนึ่งที่ว่าอะไรคะ if อะไรคะใครยังจำได้แล้ว if อะไร if อัดเอี่ยวจน less ไหลอับ I and full นั่นเองค่ะ เป็น adjective ค่ะ